สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนติดตั้งโปรแกรม Docker บนเครื่อง Linux นะครับ หากใครใช้เครื่อง Windows หรือเครื่อง Mac นะครับ ผมได้ทำคลิปแยกออกมาต่างหากแล้วให้ไปดูกันได้นะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เราก็เข้ามาที่ Google นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าตัว Docker นะครับบน Linux เนี่ยมันจะมีเอกสารบนเว็บ Docker เลยให้ follow ตามเอกสารนะครับอ่าผมก็ search คำว่า Docker Linux นะครับ ก็จะเจอเว็บนะครับ install Docker Engine นะครับ on Ubuntu นะครับ ตรงนี้นะครับจะมี distribution ให้เราเลือกนะครับในส่วนของเมนูฝั่งซ้ายนะครับใครใช้ CentOS Debian Fedora นะครับนะครับ ก็ไปติดตั้งได้เลยในเคสนี้ผมเป็น Ubuntu นะครับ โอเค ทีนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัว โอ เอส requirement ก่อนนะครับ ก็ดูตัวเวอร์ชันนะครับของ Ubuntu แต่ละตัวนะครับอ่าถัดมาในส่วนของตัวนี้นะครับ มันจะบอกให้เรานะครับ uninstall old version ก็เดี๋ยวผมต้องทำการนะครับอ่าไปที่เครื่องของผมก่อน ตอนนี้ผมได้ทำการ shell เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ใช้นะครับเป็นตัว Linux Ubuntu นะครับบน Digital Ocean นะครับ เพิ่งสมัครหมาดๆเลยนะครับอ่ะก็ผมจะเช็คก่อนว่าผมมี Docker version ไปแล้วนะครับ ผมก็จะนะครับ uninstall เวอร์ชันเก่าก่อนนะครับ แต่ถ้าใครเพิ่งนะครับติดตั้งตัว โอ เอส Linux ใหม่นะครับ ก็ข้าม step นี้ไปได้เลยอ่าฮะถัดมาก็นะครับเขาจะให้เรานะครับอ่าอัปเดตก่อน ผมก็อัปเดตตัวแพ็กเกจนะครับ Manager ก่อน ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวอ่าเขาจะบอกให้เรา install นะครับอ่าตามนี้เลยนะครับ ก็ทำการ install นะครับ ผมใช้ Ubuntu นะครับ ก็จะเป็น apt get นั่นเองวางเข้าไปนะครับ enter โอเค ผมลงเรียบร้อยแล้วนะครับ step ถัดมาก็คืออ่าก็จะเป็นเรื่องของตัว จี พี จี ไฟล์นะครับอ่าเราก็ทำการ curl เข้าไปอ่ามันบอกว่าอ่าผมมีอยู่แล้วผมก็ y นะครับ overwrite ทับไปอ่าถัดมาเขาก็ให้เรานะครับอ่า follow setup stable repository ซึ่งตรงนี้ก็ copy echo นะครับ ผมเป็นนะครับอ่า โอ เอส นะครับเวอร์ชันตามนี้เลย โอเค ก็ทำการ echo มาเรียบร้อยแล้วนะครับถัดมาก็จะเป็นการ install Docker Engine แล้วก็อัปเดตนะครับ แล้วก็ copy คำสั่งตัวอ่า install Docker เข้าไปนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับติดตั้งตัว Docker เรียบร้อยแล้วต้องบอกก่อนว่าผมเพิ่งติดตั้งไปนะครับ ก็ตัวนะครับ Ubuntu Linux ตัวเนี้ยผมเพิ่ง set up ผ่าน DigitalOcean แล้วก็ทำการติดตั้งตัว Docker เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครไม่เคยติดตั้งก็จะโหลดนานนิดหนึ่งนะครับ สังเกตว่า follow ตามคู่มือเลยนะครับอ่าถัดมาก็อันนี้เขาก็จะบอกเกี่ยวกับเรื่องของตัว Docker Repo นะครับ ให้ใช้คำสั่งอัปเดตนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น option ในการนะครับติดตั้งนะครับแบบกำหนดเวอร์ชันนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับอ่าผมข้ามไปเลยนะครับ ก็มาดูstep ที่ สาม นะครับ เขาบอกว่าให้รันตัว Hello World ตรงนี้นะครับ มาทำการ test ว่ามันได้หรือเปล่า ก็คือเป็นตัวนะครับ image นะครับของตัว Docker Hub นะครับ ก็จะเป็นการ test นะครับอ่าผมก็จะทำการวางนะครับอ่าตรงนี้ผมใช้ sudo เพราะว่าผมไม่ได้เข้าถึงสิทธิ์ root นะครับอ่ามันไป pull มาแล้วนะครับ จากคำสั่งตัวนี้นะครับ มันก็จะไปโหลดตัว image นะครับ จากตัว Docker Hub ที่ชื่อว่า Hello World เนี่ย มาไว้ที่นะครับตัวเครื่องของเรา หลังจากนั้นนะครับ ก็สั่งรันขึ้นมา ซึ่งก็จะมี message ตามนี้เลย ทีนี้นะครับเราจะเช็คยังไง ก็อันดับแรกก็คือพิมพ์คำว่า docker ขีด version เพื่อดูก่อนว่า Docker เป็นเวอร์ชันอะไรนะครับอ่าถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับใช้คำสั่ง docker เว้นวรรค images นะครับ ตัวนี้นะครับจะทำการนะครับเช็ค image โอเค ผมติด permission เดี๋ยวผมขอ sudo ก่อนนะครับอ่าโอเคนะครับ อันนี้คือตัว repo นะครับที่ชื่อว่าอ่า image ตัวที่ชื่อว่า hello world ตรงเนี้ยที่เมื่อกี้เรานะครับได้ทำการ run ขึ้นมาก็คือเขา demo ให้เราดูเฉยๆ หากเราไม่ต้องการนะครับ ผมก็จะทำการลบนะครับก็คือ rmi นะครับก็ sudo เว้นวรรค docker เว้นวรรค rmi ก็คือ remove image นะครับ ตามด้วยชื่อ repo นะครับ แต่ในเคสนี้ต้องดู tag ด้วยนะครับ ในเคสนี้ tag ผมเป็น rested ก็ copy image ไอ ดี แล้วกันนะครับ วางเข้าไปอ่าก็มันบอกว่ามันมีตัวหนึ่งที่รันอยู่นะครับ เราก็จะทำการพิมพ์คำสั่งนี้ครับ docker เว้นวรรคนะครับ ps นะครับ แล้วก็ขีด a เป็นการดู process ว่าเรามีการเอา image มารันเป็น container นะครับ ตัวไหนบ้างขีด a คือ all หมดเลยอ่าผมติดสิทธิ์นะครับ โอเค อ่า ตอนนี้นะครับมันนะครับรันตัวนี้อยู่เราก็นะครับก็คือมันหยุดไปแล้วนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง docker rm นะครับ rm คือ remove นะครับ เราต้องการ remove container ตัวนี้ เราก็ copy container ไอ ดี มาวางก็ได้ อันนี้ผมโทษทีนะครับ พอดีผมนึกว่าเป็นเครื่อง local ผมนะครับ ติดนิดหนึ่ง อ่าโอเคนะครับ ผมก็ remove เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ remove เราก็มาพิมพ์คำว่า docker ps อ่า <laughs> อีกแล้วโทษทีนะครับ sudo นะครับ docker ps a ก็จะไม่ขึ้นเรียบร้อยนะครับ แสดงว่าเราลบตัวคอนเทนเนอร์เราทิ้งหมดละ ถัดมานะครับ เราก็จะพิมพ์คำว่าอ่า docker images นะครับ เพื่อเช็คว่าตรงนี้เรายังมี image อยู่ เราก็ลบทิ้งเลยนะครับ sudo docker rmi นะครับ แล้วก็ตัว image ไอ ดี ก็ได้นะครับ copy มาวาง อ่า มันก็จะลบไปนะครับ แล้วก็มาเช็คดูอีกทีหนึ่งด้วยคำสั่งนะครับ อ่า ก็จะไม่มีตัว image แล้วนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนในการติดตั้งตัว Docker บนตัว Linux เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็ใช้งานได้เลย ซึ่งการใช้งานตรงนี้นะครับ ก็search ไปใน Channel CMDev นะครับ ก็จะมีการใช้งานแบบ Basic Command ต่างๆ ของตัว Docker ให้เราลองเล่นกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel นะครับ ก่อนจบนะครับ ผมขอฝากหลักสูตรอบรมนะครับ ที่บริษัท Code Mobile นะครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์ codemobiles ดอท คอม นะครับ ก็จะมี ส่วนของตัว Video online เป็นตัว Docker อยู่นะครับ หากใครสนใจเนื้อหานะครับ ในการทำเวิร์กช็อป Docker ก็มาลงทะเบียนเรียนได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ